ดีครับท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับ อยากจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับเจ้าของบ้านนะฮะเฮีย
ตรงศักดิ์
เฮียทรงศักดิ์
ครับ
นะตีฝ้ามีรางน้ำในตัวเห็นไหมท่านผู้ชมดูเอาเนี่ยนะฮะแล้วท่านผู้ชมเห็นก็เนี่ยเนี่ยเป็นพื้นปิงปองเป็น terrace ด้านนอกเห็นไหมฮะ เนี่ยเป็น terrace ด้านนอก และผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในบ้านนะครับอยากจะถามเฮียเขาเจ้าของบ้านว่าเออมันอยู่แล้วมันเย็นยังไงเนี่ยฝนตกมาพอดีเลยเดี๋ยวได้วัดเสียงกันแล้วนะเฮียเนาะ
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเออเนี่ยฝนตกแล้วเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเลยเนี่ย
อยู่ชั้นล่างไม่ได้ยินข้างบนได้ยินนิดหน่อย
ได้ยินนิดหน่อยนะ
ครับ
อ๋อเอาแล้วเวลาแดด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 ออกเนี่ยอุณหภูมิเป็นยังไงมาเฮีย
ก็ข้างนอกสามสิบห้าข้างในสามสิบ
นั่น
มันมีตัววัดอยู่
เออเนี่ยผมก็ทำมาแปดปีก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งเห็นเฮียเนี่ยเขามีเขามีเทอร์โมมิเตอร์วัดเลยเนี่ยท่านผู้ชม
ติดตั้ง ก็ตั้ง
โอ้ ข้างในสามสิบข้างนอกสามสิบห้า
ครับ
อุณหภูมิต่างกันเนี่ยห้าองศาท่านผู้ชมลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าข้างในเนี่ย ตั้งห้าองศาได้ไม่ใช่น้อยเห็นไหมฮะไม่ต้องไปเอาไฟมาลนไม่ต้องเอาหลอดไฟไปจ่อกันหรอกเนี่ยเอาบ้านจริงๆหลังใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะอ๋อสร้างไปทั้งหมดซื้อผมไปทั้งหมดเก้าแสน
เก้าแสนกว่า
เก้าแสนกว่า
มันพื้นทั้งทั้งพื้นทั้งผนังทั้งหลังคาทั้งหมดเลย
เก้าแสนกว่า
ครับ
แล้วค่าแรงค่าก่อสร้างค่าเหล็กอะไรเนี่ย
ค่าเหล็กก็ประมาณแสนหนึ่ง
ค่าค่าค่าเหล็กแสนหนึ่งค่าปิงปองเก้าแสนแล้วค่าแรง
ค่าแรงก็ประมาณตกสองสามแสนอ่ะ
สองหรือแอบตีรวมๆให้เป็นเลขสามเนาะสามเป็นสามแสน
นะ ครับ
เอ่อ
มันมันต้องมันจริงๆมันไม่ถึงเพราะมันต้องซื้อหน้าต่างซื้อประตูเนี่ยมันเบ็ดเสร็จมันก็เพิ่มอีก มันรวมทั้งพวกประตูพวกหน้าต่างด้วย
ฮะ
มันถึงสามแสนอะไรก็ประมาณแสนเศษเศษ
โอ้
แสนกว่าเพราะผมผมไม่ได้เหมาไงผมจ้างรายวัน
จ้างรายวันเอาโอ
ครับเพราะเหมาไม่ไหวเหมาโอ้โหคิดแพงมาก
้ ค่าเฉลี่ยมันก็ตกตารางเมตรเท่าไหร่เนี่ย ไหนเอาเครื่องคิดเลขมาหารให้ท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยสิมาเดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขหารกันตรงนี้แหละบน คลิปนี่แหละเออเอา เนี่ยผมกดเครื่องคิดเลขด้วยสิบสองคูณสิบสองนะเฮียเนาะ
ใช่ใช่
สิบสองคูณสิบสองเท่ากับร้อยสี่สิบสี่คูณด้วยสองชั้น
ครับ
เท่ากับสองร้อยแปดสิบแปด
ครับ
สองแปดแปดนะเมื่อกี้เฮียเอ่อซื้อของผมไปเก้าแสน
ประมาณเก้าแสน
เก้าแสน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน เอ่อค่าแรงค่าแรงค่าแรงเท่าไหร่นะ
ประมาณ แสนเจ็ดแสนแปดนี่แหละ
อ่ะผมตีให้สองแสนอ่ะค่าน้ำน้ำชากาแฟ
เออ อ่าประมาณนี้
อ่าบวกอีกสองแสนบวก หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอ้าว บวกค่าของเมื่อกี้นี้ไอ้ที่จุกกิ๊กจุกกิ๊กพวกเหล็กเลิก
ก็ นี่ครับ เหล็กก็ประมาณแสนหนึ่งแล้วก็พวก
ประตูหน้าต่าง
หน้าตูหน้าต่างก็ประมาณสามสี่หมื่นอะ
สามสี่หมื่นก็อีกแสนห้าเนาะ
ประมาณนั้นอะ
อ่าบวกอีกแสนห้าบวกอีกแสนห้า
มันมันเบ็ดเสร็จประมาณล้านห้า
พันหมื่นแสน อ่าตีเป็นตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่สองหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น
ครับ
อ่าเมื่อกี้เฮียบอกว่าตีด้านล้านห้า
อ่าเบ็ดเสร็จประมาณล้าน
เบ็ดเสร็จล้านห้าเนาะเอาล้านห้าตั้งนะครับท่านผู้ชมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน หารด้วยเมื่อกี้สองแปดแปด
ครับ
ตกตารางเมตรทั้งของทั้งแรงทั้งวัสดุทั้งกระบงกระเบื้องเนี่ยสองชั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูเนี่ยเห็นไหมฮะ ตกห้าตกตารางเมตรละห้าพันสองร้อยบาทค่าเฉลี่ย แต่ถ้าเป็นบ้านคอสล ก่ออิฐฉาบปูนเทคานใหญ่ๆตารางเมตรละไม่ต่ำกว่าหมื่นสอง ถ้าหมื่นสองอยู่ที่อันนี้มันสองแปดแปดคูณด้วยหมื่นสอง ตกสามล้านสี่นะครับ ถ้าเป็นบ้านปูน เฮียประหยัดได้ต้องล้านกว่า
วันนี้เราเราเราคุมเราทำเองด้วยไง
ทำเองด้วยไม่ได้ให้เหมาเนาะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยเฮีย แล้วก็ข้อดีของการใช้วัสดุโครงเหล็กพื้นผนังปิงปองเนี่ยอนาคตสมมติเฮียเฮียบอกว่าอยู่ไปอีกสามสี่สิบปีฉันไม่ชอบแล้วบ้านหลังนี้สมมตินะ
ครับ
เฮียโฟมเนี่ยเฮียหลอมขายได้โลละสามสิบบาทนะ นะแล้วก็แผ่นเมทัลชีทผนังนาโนปิงปองเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยผนังเนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ย แกะไปพับพับแล้วชั่งกิโลขายเฮียว่าอีกยี่สิบปีเนี่ยแผ่นเมทัลชีทที่เป็นเหล็กเนี่ย ตอนนี้มันเอ่อเอ่อกิโลละประมาณสามสิบถึงสี่สิบบาท อีกสามสิบปีเนี่ยเฮียว่ามันจะสามสิบบาทนะ
ไม่แน่
ราคามันจะต้องขึ้นถูกไหม
ขึ้นไปอีก
เฮียเคยเห็นเหล็กมันลงไหมตั้งไหมตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย
โอ้มีแต่ขึ้นตลอด
ใช่ไหมแสดงว่าบ้านหลังนี้ถ้าเราไม่ชอบมันเรารื้อเอาไปขายเฮียว่ากำไรหรือขาดทุน กำไร
พอกำไรไหม
กำไรแล้วกำไรแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเหล็กเหล็กเนี่ยตอนนี้เขาขายกันอยู่ที่ตารางไอไอกิโลกรัมละสามเมตรถึงสามสิบบาทถึงสี่สิบบาท อีกสามสิบปีเหล็กคงไม่ใช่กิโลละยี่สิบสามสิบบาทสามสิบสี่สิบแล้วล่ะมันจะต้องเป็นหกเจ็ดสิบถูกไหม
อืม
ท่านผู้ชมเอาไปขายเป็นชั่งกิโลอย่างน้อยๆก็ได้สามสี่สิบเหมือนเดิมถูกไหม
ครับ
อ่าตีลำซ้ำง่ายๆยังไงก็ไม่ขาดทุน เนี่ยคิดถูกแล้วฮะที่ใช้วัสดุใช้โครงเหล็กใช้ปิงปองเป็นพื้นอันนี้เป็นพื้นปิงปองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาให้เฮียเจ้าของบ้านท่านขึ้นพาขึ้นไปดูชั้นสอง พังบันไดขึ้นไหนนะเฮียไป
ขึ้นนี่ขึ้น
อ่าอ่าเนี่ยเฮียแกใช้ทั้งผนงผนังทั้งพื้นหมดเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ย โห เนี่ยนะผนังนาโนสีขาวนาโนอย่างดีเลย
มันยัง
แต่แต่เดิมเป็นบ้านไม้เหรอฮะเฮียเห็นเป็นโครงไม้อ๋อมาต่อกัน
บ้านบ้านบ้านไม้กับบ้านตึกต่อกัน
อ๋อมาต่อกัน
เมื่อก่อนมีตรงนี้แล้วก็มีเพิงเล็กๆต่อมานี่ มันยังไม่เสร็จบันไดยังไม่เสร็จ
โอ้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมเนี่ย เฮียเขาปูกระเบื้องทับพื้นปิงปองที่ผมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะเนี่ย เนี่ยขึ้นมายืนก็มาเดินก็นี่อ๋อเฮียปูกระเบื้องปูนทรายทับก่อนใช่ไหม
ปู
ปูนปูนทรายเทปูนทรายก่อน
ไม่เทไม่เทใช้ใช้ปูนปูน ปูนซีเมนต์ผสมปูนกาว
ปูนกาว อ๋อแล้วใส่กรงนก
ใส่กว่านี้แหละปูพื้นเอาไอ้นิดปูก่อน
เออทำไมคิดเหมือนผมเลยล่ะทั้งที่ผมไม่ได้บอก เห็นไหมครับท่านผู้ชมถึงบอกว่าอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเอ่อคิดเองได้ปรับปรุงเพื่อเสริมสร้าง ในผลิตภัณฑ์แข็งแรงก็ก็ทำเองได้เลยนะฮะไม่ต้องไม่ต้องรอไม่ต้องรอคำแนะนำจากผมมากนะ
ประกันมันหลุด เราใช้ไอ้นี่ปูไอ้นี่
ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาพูดรายละเอียดมาก
ใช้ตะข่ายปูก่อน
อ่าที่ที่บ้านตัวอย่างผมก็เอาตะข่ายตะแกรงนกปูก่อน
ปูแล้วยิงน็อตติดพื้นก่อน
เออโอ้เฮียคิดได้ไงผมก็ไม่ได้บอกเฮียนะตอนเฮียไปซื้อนะ
แล้วก็เรา
บางทีผมบอกรายละเอียดได้ไม่หมดนะครับท่านผู้ชม
เพราะเราเราเราเคยมีประสบการณ์ในการดูเขาสร้างบ้านหลายที่
โอ
เพราะมันเราก็เลยดัดแปลงมาดูว่าพื้นอย่างนี้ถ้าปูมันจะติดมันต้องใช้แบบนี้กลัวมันร่อน
้ ถูกต้อง โอ้นี่ใครคำนวณเฟรมให้เฮียเนี่ยเหลือเหลือทั้งหลังเหลือแค่สองเส้นเนี่ยนะ
ไม่ได้ผมซื้อเพิ่มมาผมจะมาเจาะห้องนะ
อ๋อซื้อ อ๋อซื้อเพิ่มมาห้องน้ำแต่ที่เขาคำนวณมาให้เป๊ะเลยไหม
ยังไม่ พอยังไม่พอขาดประมาณสิบอัน
ขาดประมาณสิบเส้นอ่าอ๋อขาดสิบเส้นก็ซื้อแถวนี้ได้ใช่ไหมไอเฟรมตัวยูเนี่ยนะ
ผมก็ซื้อสั่งมาจากเฮียแหละ
เอาเหรออ๋อ
แล้วให้รถมาส่งอันนี้
อ๋อให้เรามาส่งเพิ่ม
ครับ อันนี้มันเหลือผมว่าจะเจาะใส่ช่องระบายอากาศยังไม่ได้มีเวลา
เหรอเอาแล้วไอ้จากคานตัวนี้มาถึงคานตัวนี้กี่เมตรเนี่ย
สี่เมตรสี่เมตร
สี่เมตร เนี่ยท่านผู้ชมดูหลังคาปิงปองเราเห็นไหมฮะ จากโน่นมานี่สี่เมตรแล้วจากคานตัวนี้มานี่ถึงโน่นถึงอกอกไก่อ่ะสี่เมตรเห็นไหม เออเฮียก็
ผม
ใช่ห่างห่างจากอกไก่ตัวกลางประมาณสิบห้าเซนยี่สิบเซนถูกต้อง
ใช่ใช่
แล้วมันก็ปิดรูโหว่พอดีเลย เนี่ยท่านผู้ชมก็
มันครอบปิดพอดี
อ่าก็ดูคลิปต่างๆก็เอาไป adapt หรือก็ไป apply ใช้ในบ้านตัวเองนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ย
ข้างนอกก็ปูกระเบื้อง
เออนี่มาดู terrace ด้านนอกเป็นระเบียงนะฮะที่เป็นเป็นพื้นปิงปอง อ๋อพื้นคนละ step ด้วยใช่ไหมเฮียเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เออ
อันนี้ลดมาสิบเซน
เนี่ยฮะท่านผู้ชมพื้นที่ปูบน terrace ปิงปอง แล้วก็เนี่ยให้ท่านผู้ชมดูฝ้าข้างบนด้วยเนี่ยแปะเข้าไป โอ้โหผมประทับใจเฮียเนี่ยเฮียเอาโทมิเตอร์วัดเลยเว้ยเฮ้ย ทำมาแปดปีเพิ่งมาเจอบ้านหลังนี้หลังเดียวเดียวนะโชคดีที่ที่มาถ่ายทำบ้านเฮียเขาเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเฮียเอาโทมิเตอร์วัดเนี่ย
ก็ทดสอบดู
เออได้ห้าห้าห้าองศาความต่างอะดูที่นั่นอ่ะ เออ อ่ะพาท่านผู้ชมไปดูรางน้ำสำเร็จรูป
มันรอบรอบบ้านเดินได้รอบอันนี้เราทำเลยเนื้อรอบ
เอ่อราง อ่า รางน้ำ ระบบปิด กันขยะกันนกหนูมาทำรางใส่เนาะเฮียเนาะ
ครับ
เนี่ย อ่า เนี่ย แล้วเราก็มีรู พี วี ซี มาให้อย่างเงี้ยเห็นไหมน้ำไหลลงเลยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมดูเอา
ยังไม่ได้ต่อ
ยังไม่ได้ต่อท่อลงไปยังไม่สมบูรณ์ดีว่ากันเลยยังต้องขัดเกลากันอีก
ยังยัง ยังไม่ว่างทำเลย
ยังไม่ยังไม่ได้ซีลซิลิโคนด้วยเนี่ยอ่า
ยังยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวต้องมาทำเพราะว่าเราต้องมาทำเอง
ฮะอ้าว เฮีย ระหว่างรางน้ำปิงปองกับรางน้ำระบบเปิดที่เขาทำกันมาเป็นร้อยๆปีนะเห็นไหมฮะน่ะเห็นนกเลยเนี่ยซูมไปให้เห็นนกนั่นน่ะผมพูดอยู่ไม่ขาดปากแต่นกไปทำรังอยู่คาตาอยู่นั่นน่ะ
ขยะ
อ่าซูมเข้าไปให้เห็นเลยเนี่ยอันนั้นเขาเรียกว่ารางน้ำระบบเปิด ใช่ไหมฮะ
ใช่
ปัญหาที่จะตามมาคือน้ำขังสนิมกินแล้วก็นกเข้าไปทำรังขยะเข้าไปกองแล้วก็ตัน เห็นไหมฮะฝนตกน้ำมันไม่ค่อยไหลไหลหยดหยดอยู่ตรงนั้นเห็นไหมน่ะ
อ่ามัน
มันตัน
มันตันมันมา
อ่าแต่ของเราเห็นไหม เป็นรางน้ำระบบปิดนกหนูขยะไม่สามารถเข้าไปทำรังได้เป็นรางน้ำสำเร็จรูปสำหรับมาอมชายคา เลยเนี่ยนะฮะ ชายคาที่ยื่นออกนอกจากตัวบ้านตรงนี้เท่าไหร่กี่เมตรเนี่ย
อันนี้เม็ดหนึ่ง
เมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเสร็จปุ๊บก็เอาหลังคาปิงปองสำเร็จรูปมาอมหลังคาเลยเห็นไหมมันตรงกันรูปแบบเนี้ย เห็นไหม ไอ้เรื่องไอ้เรื่องบางคนบางคนไอ้ผู้ชมเขาบอกว่า
ด้าน
มันมันเข้าเข้ามันต้องเข้าได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูของจริงที่โรงงานนะท่านผู้ชมนะเออพูดพูดเยอะไปมันก็อธิบายยากอ่ะอันนี้เฮียพระเจ้าว่าอะไรเมื่อกี้นี้ตรงนี้
ไอ้ทางนู้นมันเม็ดห้าสิบทางนี้เม็ดเดียว
อ๋อระเบียงนี่ฝั่งนี้เมตรห้าสิบนี่
ครับ
นี่ฝั่งนู้นเมตรหนึ่ง
เพราะมันติดถนนรถติดรถเขาจริงว่าจะทำเมตรห้าสิบรถมันเข้าออกรถมันสูงยังติด
เออ มัน save มัน save load เรื่องน้ำหนักจริงๆเนาะเฮียเนาะ เอออ๋ออ๋อนี่เฮียเอาเฟรมอลูมิเนียมอมพื้นก่อน
ครับ
เราค่อยเอาเฟรมผนังมาวางทับ
ใช่ใช่
แล้วก็ให้มันโผล่ออกมานอก เฟรมอมพื้นสักมิลสองมิลเพื่อให้น้ำไหลผ่านลงเลย เห็นไหมแล้วก็แกก็ซีลของแกอย่างดีเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออ เนี่ยเจ้าของบ้านเขา คุมงานเองสั่งการเองคุมช่างเองจ้างรายวันเองเขาก็ลดต้นทุนเยอะเห็นไหมครับเพราะว่าอย่างนี้เพียงแต่เจ้าของบ้านท่านไปเห็นจากโรงงานว่าทำยังไงท่านก็เอาความรู้ที่ไปรู้มาจากโรงงานมาบอกกับช่างให้ทำตามที่เฮียเห็นมารู้มา
ถ้าไม่ถ้าจะให้ประหยัดนะ
อ่ะ
<coughs> เรา เราใส่สองฝั่งก่อนแล้วตรงกลางเว้นไว้แล้วค่อยมาตัดใส่ตรงกลางจะประหยัดฝาไปอีกแผ่นหนึ่ง
เอออ่ะท่านผู้ชมก็ฟังเฮียเขานะครับฟังจากประสบการณ์ที่เขาได้สร้างบ้านปิงปอง ซื้อไปเป็นเกือบล้านแล้วกันนะฮะอ๋อแต่อันนี้เฮียสั่งเต็มมาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะแล้วแผ่นตีตรงนี้เฮียเอาไว้ไหนตอนนี้กองไว้อยู่เก็บไว้หรือเอาไปใช้ที่อื่น
ก็ตัดมาใช้ไง <coughs> ผมใส่แผ่นนี้เต็มแผ่นนี้เต็มตรงกลางใส่ที่หลังแล้วก็
อ๋อ แล้วเฮียเข้ามาตัดแล้วก็เสียบ
ตัดขึ้น เออแล้วก็เสียบ
เออง่ายง่ายกว่าใช่ถูกต้อง
เสียบขึ้นเสียบลงเอาแผ่นเนี้ยตัดมันจะได้พอดีข้างล่างบน
เออ
มันก็ประหยัดไปอีกแผ่นหนึ่ง
แต่แต่เวลาเราคิดสมมติต้องคิดเต็มช่องนี้ห้าแผ่นเราหักออกแผ่นหนึ่งเลย
ใช่แล้วก็ใส่เฉพาะซ้ายขวาก่อน
อ่า
ใส่ใส่เข้ามาแล้วก็ลูด ลูดไปอย่างนี้ก่อนแล้วก็หันหน้าเข้าหาแล้วก็ลูดออก แล้วเว้นช่องกลางไว้
อ่า อ่า
พอมันจะมีฝางะไอตัวตัวนั้นอยู่ตรงกลางเฟรมตรงอ้าตรงกลางแล้วก็ตัดไอเนี่ยมาเสียบเสียบ
เฟรม อ๋อโหนี่เฮียตัดได้ฉากสี่สิบห้าองศาเป๊ะเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
เสียบข้างบนข้างล่าง
เนี่ยขนาดเฮียเขาไม่ใช่ผู้รับเหมานะ <laughs> เห็นไหมเนาะ
ให้ <laughs> เราให้ช่างให้ช่างมันเราต้องบอกมันนะ
เออเข้าท่าไว้ เออเฮียเขาเป็นเจ้าของโรงงาน เนี่ย
ดูแลเฉยๆเขามาเช่า
ดูแลให้เขาเช่าไปใช่ไหมอ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ของเรา
ไอ้ของเราเขาเช่าใช่ไหม
เราเช่า
เอาแล้วห้องน้ำอะไรเฮียห้องน้ำปิงปองไหมเนี่ย
ใช่ใช่หมด
อ้าวห้องน้ำปิงปองมาดูมาดู
มันยังไม่เรียบร้อย
เออเออเออมามาดูปิงห้องน้ำปิงปอง
ยังไม่ได้เจาะรูอากาศเลย
โห
ว่าจะเจาะรู
ก็จะเจาะรูอากาศอยู่เหมือนกัน
ใส่ ใส่บานกระทุ้ง
พื้นละเฮียพื้นปูนหรือพื้นปิงปอง
พื้นปิงปอง
พื้นปิงปองอีกเห็นไหมท่านผู้ชม แม่ผมประทับใจที่เฮียเอา มาใช้ adapt เข้ากับรูปแบบการอยู่อาศัยได้ดีมากเลยเฮียเออเนี่ยปิดประตูดูดิเนี่ย อ๋อมันยังไม่เข้ายังไม่เก็บรายละเอียดอ่ะโอเค
ยังยังมัน
อ๋อห้องน้ำคู่ด้วย
มันตรงกันข้างล่างข้างบน
อ๋อมันตรงกันโอ้
ข้างบนยังไม่มีใครมาใช้มาอยู่เลยไม่ได้ทำอะไรมัน ทำแต่ข้างล่างข้างล่างมันมีคนอยู่
อืม ก็ ที่เดียวนะครับที่ได้อนุสิทธิบัตรหนึ่งเดียวในประเทศไทยส่งออกไปทั่ว เอ อี ซี แล้วนะครับแล้วก็ ในการซื้อวัสดุปิงปองก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ตรวจสอบซักถามเป็นที่แน่ชัดแน่ใจว่าใช่ปิงปองไหมแน่ๆไหมถ้าผลิตที่อื่นไม่ใช่นะครับต้องมีที่โรงงานติดถนนมิตรภาพอำเภอสีคิ้วที่เดียวส่งไปทั่วโลกนะครับ ระวังของของอะไรของ ของแอบอ้างของกันเลยเอาของแอบอ้างบางทีลูกค้าโทรไปเนี่ยฉันอยากได้เหมือนของปิงปองแกมีไหมเขาบอกมีเหมือนกันเลย
อ๋อมัน
เออส่วนใหญ่ก็จะจะจะแอบอ้างกันอย่างนั้นเพราะว่า ไอ้ผมก็ไม่เคยรู้หรอกลูกค้าเขาโทรไปไปฟ้องโทรไปบอกบางคนเขาเจอ ไปบอกให้ให้พูดให้ช่างหาหาปิงปองแต่เวลาพอพอไปมุงเสร็จเอาไปดูไม่ใช่ปิงปองมีเรื่องมีราวกันก็มี เคยเคยเจอเจ้าของบ้านเขาไม่ยอมไอ้ไอ้ทางช่างเขาก็จะไปเอาของถูกๆให้อย่างเงี้ยไปถึงก็ไปใส่เหล็กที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 พอเจ้าของบ้านมาตรวจงานอ้าวของปิงปองเขาห่างตั้งสี่เมตรแกทำไมเหล็กใส่เหล็กเมตรเมตรหนึ่งเนี่ยอ้าวผิดแล้วเนี่ยมีเรื่องกันอีกก็มีฮะมีมีก็อย่าอย่าให้มีเรื่องมีราวกันทำมาหากินให้มันสุจริตยุติธรรมถึงจะร่ำจะรวย
โอ้มันก็ได้กวาด
ว่างั้นเถอะ นะ อืม
ไม่มันมีบันไดออกทางนี้อีกซีกหนึ่ง
โอ้ นับด้วย นะนี่ผนังจากชั้นหนึ่งขึ้นมาถึงนี่เลยเนี่ย อ๋ออันนี้เอาผนังข้างบนมาซ้อนเอ้นี่ผนังสามเซนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เอามาบังไอ้นั่น
เอามาบังความร้อนไม่ให้เข้าตัวอาคารใช่ไหม
ใช่ใช่ปิดหัวจั่ว
อ๋อปิดหัวจั่ว
ปิดหัวจั่วนี่ไง
อ๋อใช้สามเซนปิดตัวแทน
ปิดหัวจั่ว
อ่ามือกล้องดูที่เนี่ยเอาเอาเขาเอาสามเซนมาปิดหัวจั่วแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ ปิดหัวจั่วไม่ต้องใช้สิบเซนด้วยใช่ไหม
ครับ
มันก็สามารถ protect ความร้อนไม่ให้เข้ามาในในตัวอาคารได้เลย โอ้ มีโครงการจะขึ้นมาอยู่บนนี้ใช่ไหมยัง
ถ้าผมจะทำที่ปฏิบัติธรรมวันนี้
ทำที่ปฏิบัติธรรมโอ
ครับ จึงไม่กั้นห้องทำโล่งๆเวลาใครไปใครมาเขาก็ได้มาพักผ่อนได้
้ ถึงไม่ก้อนก็มานั่งสมาธิกันบนนี้เลยใช่ไหม เหรอสาขา
ไม่มีราคาผมปฏิบัติกันเอง
ก็ก็ปฏิบัติกันเองโอ้ก็ดีนะฮะดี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 ถูก
ผมก็ปฏิบัติสายพ่อเปลี่ยนอะ
โอ้
ที่เขาน้ำเมา
ดีทุกอย่างอยู่ที่ใจเนาะเฮียเนาะถูกเราปฏิบัติเป็นปฏิบัติชอบก็ถูกวิธีก็จบ
ครับ
อืมไม่ต้องเดินทางไปไกลเอาว่าเราเป็นที่ปฏิบัติธรรม
ก็ส่วนใหญ่ญาติธรรมละแวกนี้เขาก็มาปฏิบัติด้วยแล้วก็
อืม ถือถือว่าเฮียเนียนนะเนียนเนียนเนียน
แบบ
เนียน
สอนเขาด้วยแล้วก็ไปนั่นด้วย
เอ้ยไปเฮียเอาช่างไปไหม
ไม่ได้เอาไป
ไม่ได้เอาไปด้วยแม่ท่านผู้ชมเนี่ย
ไปคนเดียว
แกไปคนเดียวแล้วแกเอาความรู้มาบอกช่างออกมาได้ขนาดนี้สุดยอดเออ ใช่เลยใช่เลยใช่เลย แม่ชอบใจเฮียต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดกันเลยเนี่ยแม่ นะท่านผู้ชม
มัน
ต่างกันห้าองศาแล้วแต่ผมไม่เคยรู้เลยเรื่องนี้ ผมไม่เคยรู้เลย
เพราะว่ามันเราต้องพิสูจน์ให้รู้ไงว่ามันจริงหรือเปล่า
จริงไหมมันต่างกันจริงไหมโอ้โห
ใช่ ใช่
ไอ้ผมไม่ได้พิสูจน์อย่างเฮียว่ะทำมาแปดปีไม่ได้ทำ ส่วนใหญ่ความรู้รอบตัว รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็มาจากผู้บริโภคเขาเอาไปทำเอาไป test เอาไปใช้
เราต้องนั่นเองคิดเองอะไรเงี้ย
เออ พอทิศเองเขาก็ปากต่อปากอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะอย่างนี้เขาร่วมมาต่างต้องห้าองศาเขาก็อดไม่ได้แล้วพี่จะบอกพี่บอกน้องบอกคนรู้จักบอกคนข้างบ้านแน่ๆจริงไหมเฮียอ่า
ก็จะรอเขาอยู่เขาจะว่าจะปลูกอีกหลังนึงก็รอเขายังไม่ตัดสินใจ
อ่า เหรอ อ๋ออ๋อเขามาดูของเฮียแล้วใช่ไหม
น้องชายอยู่เทพ
เออ น้องชายน้องชายอยู่กรุงเทพใช่ไหม
เขาจะมาที่เขาอยู่ติดถัดไปเนี่ยถัดกันเขาจะปลูกไว้เวลาเข้ามาพักผ่อน
เหรอ
ที่ตรงนี้มันเป็นลูกตะยู
อ๋อ อย่างผมไปใส่สีโดดซะ
เห็นตั้ง